ฉู่เฟิงหยิบพัดมหาสัตตาวุธที่เซินถูจึงประมูลขึ้นมาสิ บางทีเจ้าอาจจะค้นพบเงื่อนงำบางอย่างก็เป็นได้นะ เฮิมก็ได้ มันเป็นของจริงอย่างนั้นหรอ ภาพของมันเลือนลางมากนัก ข้าไม่มีทางรู้ได้หรอกว่ามันอยู่ที่ไหน ดังนั้นพวกเราอาจจะไม่เจอสมบัตินะ เจ้าโง่สำหรับคนปกติทั่วไปนั้นคงหมดปัญญา แต่ว่าเจ้าต่างออกไปนะ เจ้าเป็นผู้ฝึกฝนในสวรรค์ เพียงแค่เหลือบมองเล็กน้อยเจ้าก็จะเห็นนัยยะที่ซ่อนอยู่แล้ว เฮ้อนั่นสินะ ข้าลืมไปได้ยังไงกันเนี่ย ข้าเป็นผู้ฝึกฝนในสวรรค์สามารถมองเห็นในสิ่งที่คนปกติมองไม่เห็นนี่นา แม้ว่าเจ้าจะฝึกฝนในสวรรค์ไม่ได้ถึงขั้น แต่เจ้าก็ยังฝึกฝนมานานพอสมควรแล้ว แผนที่บนพัดมหาสัตตาวุธเป็นเพียงการทดสอบความคืบหน้าในสวรรค์ของเจ้าเท่านั้น อืม เนตรสวรรค์ เออภูเขาดวงจิตเทพหมาป่าอย่างนั้นหรอ ถ้าเกิดแผนที่นี้เป็นของจริง เจ้าจะได้ครอบครองสมบัติล้ำค่าชั้นยอดนี้ได้ เพราะสิ่งมีชีวิตเกิดจากแก่นแท้ของพลังฟ้าดิน พวกมันจะเป็นหนึ่งเดียวกัน เออว่าอย่างไงนะ ดวงจิตเทพหมาป่าเป็นสถานที่รวบรวมพลังฟ้าดินมันคือวัตถุวิญญาณ ซึ่งพวกมันจะอาศัยอยู่ในภูเขา สายน้ำ และธาตุดวงจิตแก่นแท้ เมื่อวัตถุวิญญาณแข็งแกร่งลักษณะของพวกมันจะเด่นชัดขึ้น พวกมันจะได้รับดวงจิตสัมปชัญญะ หากพวกมันเติบโตเต็มวัยร่างกายของพวกมันจะมีขนาดใหญ่โตมโหฬารและมีพลังแกร่งกล้ามาก ถ้าหากผู้ฝึกยุทธค้นพบวัตถุวิญญาณพลังฟ้าดินคนผู้นั้นจะได้รับผลประโยชน์ที่ไม่รู้จุดจบอยู่ที่นั่นเลย แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นข้าในตอนนี้ก็ไม่สามารถบ่งบอกถึงตำแหน่งของมันได้หรอกนะ หากเจ้าจะโทษก็ต้องโทษในสวรรค์ของเจ้าที่ยังมีพลังไม่มากเพียงพอ ส่วนเรื่องที่ว่าเจ้าจะไปหรือไม่นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้า ราชินีผู้นี้จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามตามแผนที่ที่ถูกเรียกว่าดวงจิตเทพหมาป่าก็ไม่ได้อยู่ไกลจากที่นี่มากนัก แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าจริงหรือไม่นั้นข้าก็ควรจะลองไปดูสักครั้งหนึ่ง บางทีข้าอาจจะได้อะไรติดไม้ติดมือมาก็ได้นะ เฮ้อ หากเจ้าอยากไปก็ไปสิไม่ต้องมาอ้างเลย แต่ก่อนที่จะไปเจ้าควรยกระดับพลังของเจ้าก่อนนะ โอเคข้าจะดูดซับพลังจากบุตรแห่งหินหลอมเหลว วัตถุวิญญาณฟ้าดินจะมีร่างกายเกิดจากภูเขา สายน้ำหรือไม่ก็ผืนดิน แต่บุตรแห่งหินหลอมเหลวเป็นวัตถุวิญญาณอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งมันเริ่มต้นจากรูปร่างมนุษย์ และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังฟ้าดินที่น่าสะพรึงกลัวมาก และข้าจะเรียกมันว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์พลังฟ้าดินฮ่าเริ่มหายไปแล้ว เหนือยุทธห้องที่ห้าเลยเหรอ ยอดเยี่ยมยิ่งนัก ฮ่าฮ่าฮ่าเยี่ยมจริงๆเลย วัตถุศักดิ์สิทธิ์พลังฟ้าดินที่มันแข็งแกร่งมากนัก มันอัดแน่นไปด้วยพลังมหาศาลเป็นอย่างมาก ฮ่า ไม่คิดเลยนะว่าเจ้าจะได้รับพลังจากมันด้วย จากเหนือยุทธห้องที่สองเจ้ากระโดดไปยังห้องที่หกเลย บุตรแห่งหินหลอมเหลวแม้ว่ามันจะใช้เวลาเติบโตไม่นานพลังก็มหาศาลถึงเพียงนี้ หากมันใช้เวลาเติบโตหมื่นปีจะเป็นยังไงกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่าถูกต้องแล้ว หากมันใช้เวลาเติบโตนับหมื่นปีพลังของมันจะต้องมากมายมหาศาลกว่านี้หลายเท่าตัวเป็นแน่ ไปกันเถอะ ข้ารอที่จะไปยังภูเขาดวงจิตเทพหมาป่าไม่ไหวแล้ว ภูเขานี่ดูไม่ธรรมดาเลย ดูเหมือนว่าแผนที่จะเป็นความจริงนะ เออนั่นมัน สถานที่แห่งนี้รวบรวมวัตถุพลังฟ้าดิน และมีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวอาศัยอยู่ภายใน วัตถุวิญญาณฟ้าดินเติบโตเป็นรูปร่างถึงขนาดนี้ อย่างน้อยจะต้องใช้เวลานับพันปี และลางสังหรณ์ของข้าก็ยังบอกว่าวัตถุวิญญาณพลังฟ้าดินนี้จะต้องไม่ธรรมดาเป็นอย่างแน่นอนเลย